สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับในเรื่องของการเมืองสังคมสหรัฐนะครับ ซึ่งอาจจะบอกได้ว่าเป็นตัวอย่างนะหรือเป็นแบบอย่างประชาธิปไตยนะครับของสังคมโลกนะครับของการเมืองสังคมโลกก็ว่าได้นะครับ ในช่วงใกล้พิธีสาบานตนนะครับของว่าที่ประธานาธิบดีนะครับคุณโจไบเดนเนี่ย 20 มกราคมนะครับก็คือ วันนี้นะครับนะ แต่ว่าเป็นเวลาดึกนะครับของคืนนี้นั่นเองนะครับ ก็ปรากฏว่าก็มีการระดมพลนะครับนะ National Guard นะครับหรือหน่วยพิทักษ์ชาติเนี่ยของสหรัฐนะครับ เข้ามาในบริเวณรัฐสภานะครับจำนวนมากนะข่าวก็ว่าประมาณ 25,000 นายนะครับ แต่สิ่งที่ ชวนคิดนะครับว่าท่ามกลางความที่ดูเหมือนยังไม่ลงรอยกันนะระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ กับว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยนะครับ นะเพราะฉะนั้น ใครเนี่ยนะครับเป็นผู้ควบคุม นะ National Guard หรือว่าหน่วยพิทักษ์ชาติของสหรัฐนะครับ กันแน่นะสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่ก็คือ นะเขาป้องกันไม่ให้มีความวุ่นวายนะครับในวันพิธีสาบานตนเนี่ยจึงมีการระดมพลนะครับ National Guard หน่วยพิทักษ์ชาติของสหรัฐเนี่ย 25,000 กว่านายนะครับแต่ หน่วยเนี่ยนะครับหน่วยพิทักษ์ ชาติของสหรัฐเนี่ยขึ้นตรงกับใครครับระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งในขณะนี้ต้องเรียกว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ยังเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอยู่นะอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าแม้ผลเลือกตั้งเนี่ยคุณโจไบเดนจะชนะนะครับคุณทรัมป์อยู่ แต่ว่าตามหลักการนะครับของนิติรัฐเนี่ย กฎหมายเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตราบใดเนี่ยพิธีสาบานตนยังไม่จบสิ้นเนี่ย ผู้ที่ยังเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอยู่ก็คือ คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ แต่ดูเหมือนว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเท่าที่ผมฟังข่าวจากโซเชียลมีเดียจะถูกโจมตีนะมากเหลือเกิน คือหลายท่านก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยนะครับนะบางทีก็ไปกล่าวว่าเขาเหมือนกันนะเท่าที่ผมฟังนะครับนะทั้งในสื่อโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่มีโอกาสพบปะผู้คนนะครับเขาก็จะตำหนิ คุณทรัมป์นะว่าเป็นคนที่ เหมือนกับเรียกว่าอะไรนะ ไม่อยู่กับร่องกับรอยอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าผมพยายามใช้คำสุภาพนะครับแต่ว่าบางคนนี่ก็วิจารณ์หนักกว่านั้นอีกนะครับว่าเป็น อะไรที่ไม่มีสติเอาเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับนะ อะไรอ่ะ ไม่เป็นคนที่ ผมก็ไม่อยากใช้คำแรงกว่านี้นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าผู้คนเนี่ย นะจะบอกเขาว่าเป็นในแนวที่ ไม่มีสติอะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับเพราะฉะนั้นใครกันแน่นะครับที่เป็นคนคุม National Guard นะหน่วยพิทักษ์ชาติของสหรัฐเนี่ยอยู่ในขณะนี้นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ นะหรือว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดน เพราะตามกฎหมายเนี่ยคือทรัมป์นะครับ แต่ถ้าเกิดตาม แนวโน้มนะหรือโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือโจไบเดน แต่ว่าต้องภายหลังจากที่สาบานตนแล้ว ดังนั้นเราจึงเห็นหน่วย นะครับพิทักษ์ชาตินะที่เป็นหน่วย ทหารเนี่ยนะครับซึ่งเราเห็นนะไปนอนกันนอนพักผ่อนกันอยู่ในรัฐสภา นะครับจำนวนมากทีเดียวนะครับนะเพื่อจะ ดูแลความสงบเรียบร้อยนะใน วันพิธีสาบานตนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่ มีข่าวลือออกมาเหมือนกันนะผมฟังมาจากข่าวลือในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะว่า มันจะมีอะไรพลิกผันหรือเปล่า นะในวัน พิธีสาบานตนเนี่ยนะเพราะว่า National Guard หรือหน่วยพิทักษ์ชาติของสหรัฐเนี่ยมันยังขึ้นตรงอยู่กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ แล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ไม่ไป ในพิธี สาบานตนนะของว่าที่ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนด้วยนะแต่วันเดียวกันเนี่ยกับจะจัดงานนะครับอำลานะ ก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้นะครับว่าสถานการณ์สหรัฐเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร หน่วย National Guard เนี่ยขึ้นตรงกับใครเราเชื่อฟังคำสั่งจากใครนะฮะในวัน ที่สาบานตนก่อนสาบานตนและหลังสาบานตน นะซึ่งมันจะมีผลกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัย แล้วมีข่าวว่า จะมีประชาชนคนอเมริกันเนี่ยนะในกลุ่มที่สนับสนุน คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับจะออกมาเคลื่อนไหวด้วย เพราะเห็นเขาพูดกันนะครับว่าในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างจะ มีกระแสนะครับนะที่มีการปลุกกันออกมานะครับ แล้วจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับนะในวันสุดท้ายเลยคือ 20 มกราคมเนี่ย นะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีคำพูดไหมครับในวันอำลานะครับในการถ่ายโอนอำนาจเนี่ย นะครับให้กับว่าที่ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนเนี่ย ถ้าเรามองเห็นนะครับถึงการถ่ายโอนผ่านเนี่ย นะอย่างสันตินะครับแล้วผู้คนที่สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะครับนะจะได้ เขาเรียกอะไรครับได้รับฟังนะครับนะสิ่งที่ คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้พูด นะเพื่อความสมานสามัคคีนะครับของ ชาตินะครับนะของสหรัฐอเมริกาเหมือนเช่นประธานาธิบดีคนก่อนๆนะที่เราเห็นมานะ จากหน้าสมัยนะครับ คุณอะไรนะครับ จอร์จบุชนะครับนะก็มีการ กล่าวนะครับนะในวันอำลาแล้วก็ส่งผ่านอำนาจนะครับให้กับ บารักโอบามานะครับ นะ แล้วก็ เมื่อเลือกตั้งนะครับ สมัยแรกของคุณทรัมป์เนี่ยนะประธานาธิบดีนะครับอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาก็มีการพูด ในวันสาบานตนนะครับของคุณโดนัลด์ทรัมป์ในการถ่ายโอนนะครับ อำนาจนะครับอย่างสันตินะทำให้สหรัฐเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันนะ แต่รอบนี้ดูเหมือนว่า มันมีคำถาม นะว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย จะมีการพูดแบบนั้นหรือเปล่า นะในวันสุดท้ายเลยนะครับ นะของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐ ตามทิศทางแนวโน้ม นะแล้วก็มี ทิศทางแนวโน้มที่ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ นะก็คือคุณโจไบเดนเนี่ยขึ้นมา แต่ท่ามกลางไอ้ความที่มัน มีเหมือนดูเหมือนนะครับมีบรรยากาศของความขัดแย้งเนี่ยนะระหว่าง ประธานาธิบดีทรัมป์กับว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ย นะครับดังนั้นเนี่ยนะในวัน พิธีสาบานตนเนี่ยนะครับ ผมยังดูอยู่ว่าการรักษาความปลอดภัยนะครับด้วย National Guard เนี่ย 25,000 นายนะหน่วยพิทักษ์ชาติของสหรัฐเนี่ย มันจะ เกิดอะไรขึ้นได้หรือเปล่า นะมันจะมีความพลิกผันผันผวนอะไรได้หรือไม่นะครับ ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆนะตั้งแต่ผมจำความได้นะครับแล้วก็รู้จัก เรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐ นะครับแล้วก็ผ่านเห็นการเลือกตั้งมาหลายครั้งหลายหนก็เพิ่งเห็นครั้งนี้นะครับว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้ง ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆนะหรือว่าการที่ไปปิด ล้อมนะรัฐสภานะครับของคนอเมริกัน นะดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ นะใน คืนวันนี้นะครับ นะว่า จะมีการถ่ายโอนอำนาจอย่างราบรื่นหรือไม่ และหลังจากนั้นด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผู้ที่สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะจะกลับมาให้การสนับสนุนนะครับนะกับ ประธานาธิบดีคนใหม่หรือเปล่า นะครับลองติดตามกันต่อไปนะครับเพราะเป็นสถานการณ์ที่มันโยงกับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินทั่วโลกนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ